สวัสดีพี่น้องมุดจูมู่จู่คนมืัอนี้ก็มาบอกมาบอกน้องสคือเก่าเนาะพี่น้องพี่น้องมืัอนี่เราสนใจกะจะไปเตยบ้านบางทีเนาะพี่น้องเราสนใจจะถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องดูนั่นงใส่เกือบใส่เสื้อเนาะพี่น้องจักรเถิดถิดปีนเนาเป็นลายจักเสื้อเถิดจักบุตกเนาะเนาะพี่น้องโตเนาะงได้น้องเรามาดูหนุนการไปเบิ่งกันเลยเนาะก่องเตเราพี่น้องจะใส่เกือบรูมแล้วกัน เสื้อนักกีฬานาพินอหมาลุ้นกันจักเบอร์ยังไม่ใส่นาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะไปเพื่อน เราใส่เลยสแนปสแนปนี่เราประกาศเนาะซิเสียเราไปนี่ใส่ ng namasa ito kay 亮了。 ไปนอนวันน้องใส่มือได้เสือพี่น้องเรียบร้อยพี่น้องเป็นไงพี่น้องเทป้าพี่น้องเล็นไม่ปีนอะไรบ้พี่น้องหยอกเลยพี่น้องเต็นเป็นเสื้อเตอนต่อไปพี่น้องไป

hào bình nho, ai, nhanh nhanh đây, anh bưng bật lên, ừ, được, hào bình nho, hào bình nho nó sẽ bị kịp, bình ขอพายสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องสนใจเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี่น้องสนใจขอลาไปก่อนครัน้องสนใจพูดผิจักผิดพลาดประการใดก็โทษขออภัยดู้พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องสนใจขอลาไปก่อนไปดีบาย